เดี๋ยวฮอร์โมนไม่ทำงาน
อาหมากก็
ไอ้พูดถึงงานแป๊บนึงก่อนครับเป็นไงบ้างกับ
ได้ครับ
ปีที่สี่ใช่ไหมหมาก
เป็น brand ambassador ปีที่ 4 ครับผมก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ยังใช้กันอยู่นะครับ <laughs> ครับผมก็เขาก็เป็นลูกค้าที่น่ารักครับผมก็มีอะไรก็ ส่งให้ตลอดแล้วก็ให้ช่วยอันนี้ให้ช่วยขายตลอดนะครับผมก็น่ารักแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเกียรติมาก ๆ ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะฮะก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
วันนี้ก็
หมากมีวิธีเลือกกรอบแว่นให้เข้ากับกรอบหน้าเรายังไงบ้าง
ผมว่าแล้วแต่โอกาส ผมว่าแล้วแต่โอกาสดีกว่า ก็บางวันถ้า ไปกองเงี้ยก็ใส่แว่นอ่านบทไปใส่แว่นสายตาไปบางวันก็ไป adventure หน่อยก็จะเป็นทรง sport sport หน่อยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบใส่แว่นนะ
ชอบใส่แว่นไหมชอบเพราะว่าเดินทางบ่อย ขึ้นเครื่องบินขับรถอะไรเงี้ยก็ไปตลอดครับ
หลายคนบอกว่าใส่แว่นแล้วจะดูแบบสุขุมเป็นผู้ชายอบอุ่นปุกจุย
เหรอ แล้วเหรอ <laughs> แล้วแต่บุคลิกแล้วแต่บุคลิกครับ
อ่ะให้หมากฝากแนะนำถ้าคนจะซื้อแว่นมันต้องแบบสไตล์แบบไหน
ได้ครับผมก็ IC Berlin นะครับเป็นแว่นที่ functional เนาะอย่างที่บอกไปก็คือมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับผมก็ยังไงก็ลองเข้าไปในร้านแว่นแล้วก็มองหา IC Berlin แล้วก็ทดลองใส่กันได้นะครับเบาสบาย
อ่ะกับรางวัลที่ได้ไปล่าสุด
อ่าเวยป๋อ
โอ้ย อ่ะครับผมดีใจภูมิใจนะครับที่เขาก็อุตส่าห์เลือกเรานะฮะทั้งๆที่เราก็ผลงาน ก็ออกไปตั้งนานแล้วนะครับผมก็ยังดีใจที่เป็นที่นิยมที่จีนอยู่นะครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆจีนด้วยแหละที่สนับสนุนผลงาน ของประเทศไทยไม่ใช่ของเราของประเทศไทยนะครับผมที่ได้รับชมตลอดอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ
ซึ่งเราเคยเห็นแบบว่ามันเป็นได้รับการโหวตจาก
ได้รับการโหวต
จาก
จาก
ของเวยป๋อที่ประเทศจีนเออ
เวโบใช่ นั่นน่ะสิก็ดีใจ
ไม่ใช่เราเคยรู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราที่ประเทศ
popular ที่นู่น
ไม่เคยรู้เลยไม่เคยรู้เลยก็อย่างที่บอกก็คือดีใจจริงๆที่เขาได้แบบเห็นผลงานของเราก็อยากจะ ก็ทำให้อาจจะมีโอกาสได้มากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็หวังว่าจะได้เจอกันในอีกแพลตฟอร์มหรือว่าอะไรอย่างอื่นการทำงานในประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมาก
มีติดต่อบ้างไหม
มีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์จีนหรือว่าแบบหมากเคยมองภาพตัวเองเล่นแบบ
เคยจริงเฮ้ยเหมือนเคยมีอ่ะเหมือนเคยมีแต่ยังไม่มีโอกาสจริงๆเท่าไหร่ครับอืม
จีนนะ ถ้าเราต้องไปเล่นนี่คิดภาพตัวเองออกไหมคะแบบ
คิดไม่ออกเลยว่าจะพูดภาษาอะไร
เราต้องฝึกไหมเอ่ย
<laughs> นั่นน่ะสิก็อาจจะต้องฝึกภาษาจีน
ค่ะ
ครับผม
แต่งานวันนั้นคือดาราซูเปอร์สตาร์จีนเกาหลีอะไรมา
โอ้ ใช่ดาราแบบเยอะมากๆก็เป็นอีกงานที่แบบสีเสียงก็จัดเต็มเนาะแสงสีเสียงก็จัดเต็มนักร้องนักแสดงอะไรก็เต็มไปหมดเลยครับ
ดัง
แฟนคลับเยอะมากเออ
ในงานมี moment น่ารักนะคะมีกองเชียร์สองคน
สองคน
เออที่เขากรี๊ดคุณหนักมากเลยนะคะ
<laughs> ก็เราอยู่นั่งอยู่ข้างกันอะไรอย่างนี้ครับผมกับกัฟเองเขาก็เราก็ทำงานด้วยกันครับผมกับเฟิร์นก็ เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนกัน
เขินไหมที่เขากรี
หรือว่าร่วม
เขิน <laughs> เขินไม่
ด้วยช่วยกันกรีด
เราก็แกล้งกันไปกันมานั่นแหละพอกัฟได้แล้วก็เฮ้แล้วก็เชียร์เชียร์เชียร์พอเฟิร์นได้แล้วก็เฮ้อะไรอย่างเงี้ย
ใครเงียบเราสองคนก็ไม่เงียบก็คือ
ไม่เงียบไม่เงียบแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน
เราสู้สู้ครับ ฮะ
ค่ะเรื่อง คิมหายป่วยแล้ว
อ้อหายป่วยแล้วหายไหม
ก็คิมให้สัมภาษณ์ว่าหายแล้ว
<laughs> ก็ จริงๆก็หายแล้วจริงๆก็หายแล้วครับก็เขาเรียกว่าตอนนี้กำลัง maintain เหมือนแบบก็พยายามคุมทุกอย่างให้แบบไม่มี ภูมิแพ้ให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
แต่นอน2 ทุ่มนี้มัน
ใช่นอน2 ทุ่ม
แล้วตอนนี้นอนแล้ว
ตอนนี้ก็
ยังอีกประมาณ13 นาที
ตอนนี้ดูซีรีส์อยู่กับยาย่า <laughs> ที่บ้าน
อ๋อ
แล้วมันเวลามันเวลาไหมคะ
เออเวลามันต่างกันมาเพราะว่าเรานอนเร็ว
ใช่ไม่เราก็นอนเร็วครับจริงๆจริงๆเรา2 ทุ่มเนี่ยจะเป็นเวลาที่แบบต้องเอาลูกไปนอนส่งลูกไปนอน 2 ทุ่มแล้วก็ขึ้นห้องแล้วก็นอน
น้องหมาก
เออ
ใช่
เออ
เวลาเดียวกัน
หมากนอนสองทุ่ม
ปกติเราเป็นคนนอนอย่างนั้นป่ะ
นอนอย่างนั้น <laughs> ใช่ใช่ครับแต่วันเนี้ย วันนี้สองทุ่มกว่าแล้ว
คือพอเวลาตอนนี้คือถ้าแบบว่าเลย2 ทุ่มก็คือจะมีปฏิกิริยาละ
ง่วงแล้ว
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราพยายามนอนให้เร็วเพื่อที่ว่าจะได้ตื่นเช้าไปทำอย่างอื่นไปแบบออกกำลังกายไปทำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรเท่านั้นเองครับ
มันก็คือปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ
เปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ใช่
จากที่เมื่อก่อน
แต่ว่าทำงานถึง4 ทุ่มได้ครับเที่ยงคืนได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ตามไปแล้วตาม
หายแล้วคิมหายแล้วแสดงว่าจะมีน้องแล้วปะคะ
อ้า
มีแล้วเหรอมีอีกแล้วเหรอ
ย เรา เรา <laughs> เรา plan กันคุยกันแล้วตัดสินใจแล้ว
ว่า
ว่าจะมีเมื่อไหร่
เพราะว่าคิมไม่เพราะว่าคิมบอกว่าไม่ต้องหมอดูไม่ต้องหมออะไรแล้ว
ไม่ใช่ใช่เอาที่เอาสบายใจดีกว่าใช่แต่ว่า
หมอมากกับเนี่ยโรงพยาบาลคิมนี่แหละ
ก็มีเชื่อหมอดูอยู่บ้าง
อ่า
ในใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในใจด้วย
ในใจใช่ใช่
แล้วประมาณช่วงไหนคะเท่าที่เล่าได้ หรือว่าอยู่ในใจหรือว่ายังไง
ไม่นานอ่ะไม่นาน
ไม่
ไม่นานก็คือปีหน้า
ไม่งั้นพี่ถามอะไรที่หมากกับคิมตกลงกันว่า
น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ก็คือต้องเราพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยไม่ จะไม่เดินทางจะไม่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะวางแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แปลว่าหลังงานแต่งณเดชน์ปะคะหลัง
คือตอนนี้
เอิมเอิม <laughs> เดี๋ยวรู้พี่ <laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
จะกลับว่ามันเริ่มเหมือนกัน
เดี๋ยวก็รู้
ไม่เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราก็ต้องเริ่มเคลียร์แล้วตอนนี้ถูกไหม
ใช่เคลียร์งาน
ใช่ใช่ครับก็ไม่ใช่เรื่องเคลียร์หรอกเริ่มวางแผน
เออ
ใช่รับงานได้เรื่อยๆแต่ว่า ต้องวางแผนดีๆในอนาคต
อ่ะแล้วปีหน้าหมากคิวหนักไหมเยอะไหม
ปีหน้า
หรือว่าหมากคิมมาหมากน้อย
ใช่
<laughs>
คิมน้อยจะมาปีหน้าเลย
ผมได้ข่าวไว้ว่าน้องจะมีงานปีหน้าแต่ว่า
เออ
ก็ต้องทำให้มันเสร็จอะไรเรียบร้อยก่อน
หมายถึงทำงานให้เสร็จ
อ๋อ
ทำงานให้เสร็จ
เออ
เอาแปลว่าปีหน้าก็คือยังงานแน่นอยู่
อ่า
ก็แสดงว่าปีถัดไปแหละ
อ่า
เอ๊ะก่อนงานแต่งณเดชน์หรือเปล่านะ ค่ะแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวไปถามเขาเองดีกว่าผมไม่กล้าพูดผมไม่กล้าพูด
อ๋อเดี๋ยว
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ใช่หมายถึงถามเราว่าก่อนงานแต่งนะเด่นหรือเปล่า
โป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ ตาใสมาก่อน
วันงานแต่งณเดชน์มันก็ใกล้มากแล้วนะ
อ๋อ
ใกล้มากแล้วนะ
หลังงานแต่งแล้วกันงั้น
เออ
งานแต่งณเดชน์มันประมาณเมษา
กว่าไหนต้องบิน ต้องบินไปแต่งงานที่นู่นอีกก็ต้องอะไรอีกเออ
อันนั้นก็
อ่ะแค่นี้พูดแค่นี้ดีกว่า
ก็คือจะบินไปต่างประเทศให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน
โอ้ <laughs> อ่า
อ่ะงั้นก็ต้องรอหลังงานแต่งเพื่อนนะ
แสดงว่ามันก็มาพร้อมกันณเดชน์ยาย่าเลยดิถ้าเขาแต่งเสร็จแล้วเขาก็
อุ้ยอัน นั้นไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้เหมือนกัน
พี่แค่สมมติให้ฟังว่า
ว่าเออแบบ
<laughs> ก็มีพร้อมกันก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็จะได้โตพร้อมกัน
เออ แสดงว่าอย่างที่พี่ยาย่าเคยพูดว่าจะได้มีผู้หญิงผู้ชายจะได้มาแบบว่า
อะไรนะ
ต่อกัน
เขาจะจับ
จะจับก็จะได้
จับคู่กันล่ะ
อย่าเลย <laughs> อย่าเลยอย่า
เอาอย่างนั้นทำไมยืนยันอย่างนี้แล้วว่ะ
ห่างๆกันบ้างลูก
เออ เออ
ไม่หรอกไม่หรอกแล้วแต่เด็กถ้ามันจะมีถ้ามันจะยังไงก็แล้วแต่ครับ
เออแต่ว่ากลับมาที่บ้านเรา
อาจจะแต่คิมอยากได้ลูกสาวนะ
คิมอยากได้ลูกสาวใช่ใช่ผมอยากได้ลูกชาย
ค่ะ เอา
เออ
ใช่ต้องเป่ายิงฉุบกัน
ใครชนะ
ไม่เห็นคิมบอกอะไรนะ
ใครชนะ
ต้องเป่ายิงฉุบกัน
ก็เห็นคิมบอกว่ามันก็ยังไม่ลงตัวบอกตามใจพี่หมากแต่คิมอยากได้ผู้หญิง
คิมชนะแน่เลย
ใช่
แต่พี่หมากอยาก
ผมก็บอกว่าอยากได้ลูกชายแต่ก็ตามใจน้องคิมไง
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อันนี้พี่ขาวถามวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคือธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติไหม เราอ่ะอยากทำธรรมชาติก่อน
เออ
ใช่แต่ว่าเรื่องที่เคยบอกไปก็คือฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำเรียบร้อยแล้วครับผมใช่
แต่ว่าอยากเริ่มด้วยวิธีธรรมชาติก่อน
เริ่มด้วยวิธีธรรมชาติใช่
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็ถ้าสมมติว่าทำจริงๆอ่ะก็คงไม่ได้รู้ก่อนอยากให้คุณหมอ
ให้คุณหมอเลือกอ๋อ
อย่างนี้เลยใช่
อ๋อ
จัดสรรให้จัดสรรให้
อ่าใช่ใช่
คือเราไม่ได้แบบฟิกว่าถ้าใช้วิธี
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับครับ
อ่ะพี่ควรถาม
ล่า
เรื่องซับหน้า
ล่าสุดกับหนัง
อ๋อ
Netflix ที่เปิดตัวไปก็มีประเด็นเรื่องของการซับหน้า
ครับครับ ครับ ครับเห็นข่าวแล้วจริงๆส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยแล้วก็สงสารแล้วขอโทษนิชาด้วยจริงๆไม่ได้ขอโทษไม่ได้ DM ไม่ได้ไปส่งอะไรไปบอกเลยขอโทษนิชาด้วยที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกคนก็เห็นว่า ผมบู๊เสร็จผมต้องนั่งสอบสามต่อแล้วเหงื่อมันไหลจริงๆแล้วแบบ มันผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันผมไม่โอเคเพราะว่าผมมองหน้าแฟนคลับแล้วแฟนคลับบอกว่าผมพี่หมากแล้วผมก็ไม่เห็นไงผมก็เลยหันไปให้น้องดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นจังหวะนั้นพอดีที่แบบเออเฮ้ยช่วยทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
เออ เพราะตอนนั้นมันเริ่มบนเวทีเริ่มงานไปแล้ว
เออ เริ่มพูดไปแล้วใช่แล้วก็เหงื่อแบบกำลังแบบเราใส่เสื้อหนังอะแบบ
ค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แต่ว่าน้องนิชาได้อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไหม
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละก็ขอโทษด้วยที่น้องต้องมาตอบคำถามอะไรแบบนี้
ตอนแรกที่พี่หมากเห็นข่าวตกใจไหม
นะฮะ ตกใจไม่เอาไม่ได้ตกใจเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเรารู้ทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมเชื่อว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะรู้ว่าจังหวะนั้นอ่ะมันไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยได้เพราะกล้องมันรันไปแล้วพิธีกรสัมภาษณ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอจังหวะที่ผู้กำกับพูดมั้งผมก็เลยหันมาเฮ้ยช่วยช่วยด้วยเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างนี้ก็รอบหน้าต้องระวัง
รอบหน้าต้องระวังแล้วรอบหน้าต้อง
ซับเอง
ทิชชู่ครับทิชชู่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ตะโกนเลยตะโกนเลย
อย่างนี้เลยใช่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามข้อสุดท้ายแล้วกันคิมบอกว่าให้หมากถอดน้อยๆลงหน่อยถอดได้แต่ว่าไม่ต้องโชว์เยอะ
ใช่ใช่วันนี้ก็แหวกเวอร์
โอ้แค่นี้เองเหรอ
แหวกเวอร์ว่ะ
ไม่ได้ถอดอะไรเลย
แหวกเวอร์
หมายถึงเวลาไปทะเลไป on the beach อย่างเงี้ย
ไปทะเลไง
อ๋อ
เวลาลงรูปไม่
เอา
ไม่ได้เอาเสื้อจากกรุงเทพ
เห็นหรอไฟลุก
ใคร
ไปหรอ
ตลอด
เขาใส่เสื้อว่ายน้ำ
ไม่ไปบอกเมียเธอไม่ได้บอกเรา
แล้ว
เมียเขาฝากถามมา
ทำไมหมากต้องแบบกบฏกับคิมด้วยคะด้วยคะ
ไม่ ไม่ได้กบฏ
เออ
เราก็ตามนั้นเราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตอ่ะใช้ชีวิตเราก็ activity เราก็ว่ายลงน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาเอ้ยตรงไหนมันดูดีตรงไหนมันสวยอะไรเราก็ถ่ายรูปเท่านั้นเอง
จริงๆตั้งแต่แต่งงานมาเราถอดเยอะกว่าตอนโสดนะ
ใช่กว่าเดิม
ไม่เลยนะ ไม่เลยนะไม่ได้ถอดอะไรเยอะเลยไม่รู้สึกเลยอ่ะ
เวลาไปทะเลไง
เออ
ทะเลก็ต้องถอดเสื้อ
เออไม่งั้นพี่ถามแล้วว่าเขาห่วงมากกว่าตอนเป็นแฟนไหม
ตอนที่ยังไม่แต่งไหมเอ่ย
เออรู้สึกว่าห่วงมากขึ้น
ใช่เพราะเขาดูแบบแสดงแบบโชว์แหวนนะจ๊ะโชว์แหวนถ้าพบ
ใช่ใช่ ไม่นี่ ก็ห่วงมากขึ้นแต่ดีแล้วไงก็ดีแล้ว
เขาห่วงยังไงมากขึ้นรู้สึกว่าภรรยาเราแบบ มากกว่าแฟนตอนเขาห่วง
<laughs> ก็ไม่รู้สึกอะไรเรารู้สึกว่าดีนะเราอบอุ่นแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
พอเขาห่วงยังไงก็จะโชว์แหวน
<laughs> ว่าฉันนี่สามีฉันนะอะไรเงี้ย
ถ้าไม่ติดก็ทะเบียนสมรสจะถือมาด้วยแบบว่าพกแหวนมา
นี่ไงนี่ไงแล้วเราก็มีภรรยาแล้วนี่ไง
อันนี้ก็เลยทำให้เขาสบายใจ
นี่ไง
เออมีอ่ะสุดท้ายฝากบอกคิมว่าเป็นยังไงบ้างไม่ต้องกังวลมาก
ไม่ต้องกังวลก็อยู่ด้วยกัน <laughs> ก็ถ่ายให้นั่นแหละ
อ๋อเหรออ๋อเป็นคนไหนฮะ
เออ เออใครจะถ่ายไม่งั้นใครจะถ่าย
อ่า
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมากหล่อจัง
เกิดจากพี่มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมากหล่อจังเลยอ่ะ
ครับ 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 ครับ
ได้
อ่ะพี่หมากผิด อ่ะพี่หมากโชว์แหวนข้างหน้าหน่อย
ครับ
เออโชว์แหวนเออเผลอเออ
ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ทำทำไม
อ่ะขออีกรูปนึงนะคะโชว์แหวนนึงค่ะ
ครับ
อ่ะถามจริงๆอยากเอาทะเบียนสมรสมาโชว์ด้วยนะ
ขอตอน งั้น
เอาไปที่ไหน
ขอ
อีกนิดเดียวไปงานแต่งแล้วเธอ
พี่หมากภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยค่ะ พี่หมากกล้องพี่แจ็คหน่อยค่ะ ภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง โอเค
ได้ไหม
พี่มาเคยเล่นป่ะ
พี่ออม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แว่นมานี่มา
แว่นมานี่มา
แว่นมานี่นะ
เข้าใจไหมแว่นมานี่มา
ถ้าผมต้องทำไง
แว่นมานี่มา
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปค่ะเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะเลยจะได้ ได้ ขอบคุณ
ครับ
เธอไม่เคยเห็นมีเหรอ
เขาเก็บก็